วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ตรวจเยี่ยมศูนย์สอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2567 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ณ โรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ และสนามสอบ เพื่อกำกับดูแลติดตาม ให้การดำเนินการจัดสอบ O-NET เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ พร้อมให้กำลังใจคณะกรรมการดำเนินการจัดสอบและนักเรียนผู้เข้าสอบ ในการนี้ดร.อนุกูล ศรีสมบัติได้มอบหมายให้นายเสน่ห์รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสนามสอบในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ และมอบหมายให้นางหทัยรัตน์ ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 พร้อมด้วยนางสุนิทราพรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสนามสอบในเขตอำเภอแม่ออนและอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์สอบ O-NET ปีการศึกษา 2567 มีสนามสอบชั้นป.6 จำนวน 31 สนามสอบ ชั้นม.3 จำนวน 20 สนามสอบ และสนามสอบ O-NET ดิจิทัลจำนวน 2 สนามสอบ
ครับวันนี้ไปเยี่ยมสนามสอบของเรียนบ้านป่าซ้อของสพเชียงใหม่เขต 1ในเรื่องของการสอบโดยใช้ เทคโนโลยีเนาะใช้อะไรที่เรียกว่าอะไรนะออนไลน์ ดิจิตอลออนไลน์สอบนะครับซึ่งเป็นวิชาภาษาไทยตอนนี้อยู่ ซึ่ง เน็ตของโรงเรียนแรงมากนะครับแต่ระบบยังหลุดๆขาดหายอยู่ครับสอบถามจากทางผู้คุมสอบก็พบว่าเป็นเรื่องของอะไรนะเรื่องของระบบของ
ครับระบบครับ
ทางที่ส่งมาเพราะฉะนั้นบางทีนักเรียนก็ต้องสอบแล้วหลุดต้องเข้าใหม่เรื่อยๆนี่คือปัญหาหนึ่งที่เกิดจากการใช้ทางดิจิตอลนะครับในการสอบแต่ก็ทำให้นักเรียนสะดวกสบายขึ้นนะบอกเนาะสบายขึ้นในการไม่ต้องใช้กระดาษ
Audio Jungle.